สามทักษะที่ต้องรู้ก่อนการเปิดเพจนะคะ หลายๆคนนะคะติดปัญหาเปิดเพจมาหลายเพจนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำเนื้อหายังไง จะทำคอนเทนต์แบบไหนนะคะ วันนี้ค่ะครูเมย์เอาสามทักษะนี้นะคะ มาให้นะคะ ทักษะข้อที่หนึ่งนะคะ คุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าตัวคุณเองอ่ะมีเป้าหมายที่จะขายอะไรนะคะ คุณจะขายสินค้า คุณจะขายความรู้ หรือว่าคุณจะขายความสามารถนะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะขายอะไร เมื่อคุณรู้ว่าคุณจะขายอะไร คุณจะสามารถออกแบบเนื้อหาให้เข้ากับสินค้าของคุณได้นะคะ ทักษะข้อที่สองค่ะ คุณต้องสร้างตัวตนให้เข้ากับสินค้าที่คุณจะขายนะคะ วันนี้ค่ะคุณจะขายสินค้าแบบไหน ตัวตนของคุณนะคะ ทัศนคติของคุณก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ที่จะช่วยในการปิดการขายได้นะคะคุณต้องสร้างตัวตนของคุณนะคะ ให้เข้ากับสินค้าให้เข้ากับการบริการของคุณนะคะ โดยใช้คอนเทนต์นะคะ ช่วยดึงกลุ่มเป้าหมายเข้ามาที่เพจ ให้เพจของคุณมีคุณภาพนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณสามารถทำให้เพจของคุณมีแฟนตัวจริง มีแฟนเพจ มีผู้ติดตามตัวจริงนะคะ คุณจะประหยัดเงินในการยิงแอดค่าโฆษณามากๆนะคะทักษะข้อที่สามนะคะ เชื่อไหมคะว่าทักษะนี้สำคัญมากๆนะคะ คุณต้องตกหลุมรักเพจของคุณนะคะ เพจของคุณคือธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะคะ คุณเชื่อไหมคะว่าปัจจุบันนี้ใครๆก็มั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าสร้างฐานแฟนนะคะ สร้างมูลค่าจากเพจเนี่ยมหาศาล เพราะฉะนั้นนะคะการที่จะทำเพจอย่างต่อเนื่อง คุณต้องมีทักษะของการตกหลุมรักการทำคลิปวิดีโอ การคิดเนื้อหา การเขียนบทความ การแบ่งปันความรู้ผ่านการไลฟ์นะคะ ทุกอนูบนเพจนะคะ คุณต้องใส่ใจและตกหลุมรัก ชื่นชมตัวเองทุกๆวัน ชื่นชมการพัฒนาการของตัวเองในทุกๆวันนะคะ เพราะสิ่งนี้หลักยึดตรงนี้มันจะช่วยให้คุณสามารถทำเพจที่มีคุณภาพออกมาได้นะคะ